ริหารงานทุกวันนี้ วันๆมีเรื่องมากมายหลายร้อยเรื่อง ที่ต้องติดตามกำกับดูแลให้ผู้ปฏิบัติงานปฏิบัติงานได้ตามเป้าหมาย ทำอย่างไร จึงจะสามารถแจ้งเตือนกำหนดการที่สำคัญให้ผู้ปฏิบัติงาน ได้รับทราบ และรายงานให้ผู้บริหารและทีมงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ต้องติดตาม NPD Smart Alert ในคลิปนี้ครับ
แล้วระบบนี้ใช้งานยังไงครับ
เริ่มด้วยการเปิดเบราว์เซอร์ แล้วพิมพ์ ยู อาร์ แอล ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น พี ดี เวิร์ก ดอท เน็ต เสร็จแล้วเลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่างนะครับท่านจะพบกับปุ่ม ไอคอน NPD Smart Alert ให้คลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วทำการล็อกอินด้วย username password ที่ท่านได้รับ แล้วกดล็อกอินอีกครั้งหนึ่ง ทำการเข้าระบบ อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับระบบ NPD Smart Alert จะประกอบด้วยกัน สาม ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วน Management ส่วนการจัดการนะครับ ด้านเป็นเป็นส่วนที่อยู่ด้านบนสุด ส่วนที่ถัดลงมาก็จะเป็นส่วนประกอบของ เอ่อกลุ่มแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ส่วนที่สาม ส่วนล่างสุดเนี่ยจะเป็นส่วนของรายละเอียด หรือว่าหัวข้อในการแจ้งเตือน ไปผมจะทำการ บันทึกข้อมูลใหม่ ให้ให้ดูนะครับ เริ่มต้นด้วยการ คลิกปุ่ม Add Alert เพื่อที่จะทำการบันทึกหัวข้อใหม่ ต่อไปเลือกการแจ้งเตือน สำหรับการแจ้งเตือนเนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายแบบ ควรจะเลือกให้เหมาะสมกับความต้องการของเรา สำหรับการแจ้งเตือนระบบที่ตัวที่หนึ่งก็เป็นแบบตัวเลือกสำหรับแบบตัวเลือกจะเป็นการเลือก โดยการกำหนด กำหนดวันที่เป็นกำหนดการนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ให้เขาเตือนล่วงหน้า หนึ่งวัน สามวัน ห้าวัน หรือเจ็ดวันนะครับ สามารถเลือกได้หลายๆตำแหน่งนะครับ ต่อไป เป็นการแจ้งเตือนแบบรายวัน การแจ้งเตือนแบบรายวันเนี่ย สามารถกำหนดวันเริ่มแจ้งเตือน ว่าอยู่เป็นวันที่เท่าไหร่ แล้ว ต่อไป จากการเริ่มต้นเตือนนั้นเราสามารถที่จะกำหนดการแจ้งเตือนในทุกวันในหนึ่งสัปดาห์ได้ เช่น แจ้งเตือนทุกวันอาทิตย์ แจ้งเตือนทุกวันอังคาร ทุกวันพฤหัส หรือวันเสาร์นะครับ เราสามารถเรียกเลือกตัวเลือกได้หลายๆอย่าง ต่อไป การแจ้งเตือนแบบวันที่ ตัวนี้จะเป็นการแจ้งเตือนแบบ กำหนดวันที่แล้วให้เขาเตือน ในทุกวันที่ที่เรากำหนด เช่นเราให้แจ้งเตือนทุกวันที่หนึ่ง ของเดือน หรือทุกวันที่สิบของเดือนเป็นต้น ต่อไปเป็นการแจ้งเตือนแบบกำหนดเอง ซึ่งตัวนี้ผมจะทำการทดลองบันทึก ให้ท่านได้รับทราบนะครับว่าการบันทึกและการทำงานเป็นอย่างไร นะครับ ก็เริ่มต้นจากการกำหนดกำหนด กลุ่มแจ้งเตือนนะครับเอ่อผมจะทดลอง ให้ไปอยู่ในการจัดการความรู้นะครับ กำหนดการเอาเป็นวัน ที่ สิบ เดือนพฤษภาคม นะครับ เตือนครั้งที่หนึ่ง ก็ให้เตือนเป็นวันนี้เลยนะครับ วันที่แปด เดือนพฤษภาคมนะครับ ครับชื่อเรื่อง ครับรายละเอียดก็ใส่ไปนะครับ ส่วน เอกสาร ภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีมีเพิ่มเติมก็สามารถแนบประกอบได้ เมื่อครบถ้วนแล้วก็ให้กดปุ่ม Submit นี่ครับ หลังจากเรากดปุ๊บ ระบบก็จะทำการแจ้งเตือนมายัง กลุ่มไลน์ที่เรา กำหนดไว้ในตอนแรกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลิงก์เข้าไป ยัง ตัวโปรแกรมที่เราได้ทำการ บันทึกเข้าไว้
สามารถศึกษาการใช้งานเพิ่มเติมได้ตามนี้เลยค่ะ
แล้วถ้าเผื่อเป็นงานโครงการที่มีจุดติดตามหลายจุดหรือว่าหลาย checkpoint อะคะ เช่นระบบบริหารสัญญาจะต้องทำยังไงคะ
อ๋อ ระบบนี้ต้องใช้ NPD Timeline Alert ครับ ซึ่งสามารถติดตามงานโครงการที่มีหลาย checkpoint ได้ครับ
แล้วระบบนี้ใช้งานยังไงครับ
ต้น ด้วยการเปิดเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น พี ดี เวิร์ก ดอท เน็ต เอ่อ คลิกที่ไอคอน NPD Timeline เลย นะครับ แล้วก็เข้าระบบด้วย username password ของแต่ละท่านนะครับ เอาไว้นะครับ ต่อไปผมจะทดลอง สร้าง รายการพร้อมจุด checkpoint ขึ้นมาใหม่นะครับ การสร้างรายการและจุด checkpoint ขึ้นมาใหม่ นี่ผมจะลองสร้างจาก ระบบบริหารสัญญาจริงๆเลย โดยอ้างถึง สัญญาชยทลเลขที่ สี่สิบเก้า ทับสองห้าหกสี่ นะครับ เอามาเป็นโมเดลเลยครับนะครับ ต่อไปนะครับ การสร้างหัวข้อใหม่ เราเริ่มด้วยการสร้างที่ปุ่ม เริ่มที่ปุ่ม Add Topic นะครับ สำหรับตุ่ม Add Topic เนี่ยก็เขาก็จะมีให้เราระบุ ข้อมูลต่างๆเช่นชื่อเรื่องรายละเอียดแล้วก็ไฟล์ต่างๆที่จะมาแนบนะครับก็ ผมได้ทำการ Copy ข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็เพื่อเพื่อ ในความสะดวกรวดเร็วนะครับผมก็ Copy มาใช้มาใส่เลยเอาชื่องานมาใส่ นะครับแล้วก็ คัดลอกรายละเอียดมาใส่นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เมื่อเราได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับแล้วก็กดปุ่ม submit ปุ่มไหนก็ได้นะครับที่เราสะดวกสะดวก เมื่อกดไปแล้วก็ปุ่ม submit ดูข้อมูลนะครับข้อมูลที่เราบันทึก นะครับเราก็จะได้รายละเอียดของงานนะครับเป็นงานจ้างปรับปรุงอาคารบกกทบกลนะครับพร้อมชื่องานแล้วก็รายละเอียดมีลิงก์นะครับลองทดสอบลิงก์ดูนะครับลิงก์ก็ไปได้ถูกต้อง ต่อไป เรามาสร้าง checkpoint เพราะตอนนี้เราสังเกตดูว่าใน checkpoint เนี่ย checkpoint และ alert point ยังไม่มีเลยนะครับเราก็มาดูตรงนี้ สำหรับสัญญานี้นะครับมันจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมแล้วเสร็จ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับรวม หกสิบ วันมีงวดงานทั้งหมดสามงวดงานนะครับเพราะนั้นก่อนอื่นเราต้องสร้าง ไทม์ไลน์ก่อนการสร้างไทม์ไลน์เริ่มต้นเราก็เข้าไปดูนะครับเช็คที่ add timeline ครับ เสร็จแล้วเราเลือกที่ผมเลือกตรงนี้แล้วกันนะครับว่าวันเริ่มกระบวนการแล้วก็จำนวนวัน มันน่าจะสะดวกที่สุดแล้วสำหรับเคสนี้นะครับ เออ ก็บอกว่าให้ให้ใส่วันเริ่มกระบวนการเราไปดูวันเริ่มกระบวนการนะครับวันเริ่มกระบวนการเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม แล้วก็เลือกใส่ไปวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี หกสี่ นะครับ เอ่อแล้วเสร็จ ยี่สิบ ยี่สิบสอง รวม หกสิบ วันแล้วก็มาใส่ข้อมูลตรงนี้ว่าเป็น หกสิบ วัน นะครับเสร็จแล้วเรากด submit เลยปึ๊บ ก็ลองเข้าไปดูนะครับว่าโปรแกรมสร้างถูกต้อง เราก็จะได้ พอยที่หนึ่งขึ้นมาแล้วต่อไปเราไปดูพอยที่สองงวดที่พอยที่สองก็คืองวดที่หนึ่งงวดที่หนึ่งก็เป็นวันที่สิบสองเมษายนนะครับก็ไปที่สิบสองเมษายน สิบสองเมษายนนะครับ สิบสองเมษายนนี่การแจ้งเตือน เราไปแจ้งเตือนที่ NPD Master เหมือนเดิมนะครับกำหนดเป็น checkpoint เอ่อแจ้งเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ เอ่อ point name ก็เป็นงวดที่หนึ่ง ต้องกลับไปดูปริมาณงานนิดนึงว่าปริมาณงานงวดที่หนึ่งเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใส่เข้าไปเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนปริมาณงานที่ทำได้เนี่ยเอาไว้ดูใน checkpoint เรานะครับนะครับเราจะเห็นว่างานปริมาณงานที่เราทำได้เนี่ย กับปริมาณงานตามแผนเนี่ยก็จะ พอตออกมาตามค่าที่เราใส่ไปนะครับ ก็พิจารณาอันหนึ่งสำหรับ
แล้วหน่วยงานอื่นจะเอาไปใช้ยังไงครับ
เริ่มต้นเราต้องเข้าระบบก่อน โดยไปที่ ไลน์ Notify Bot นะครับตามคลิก คลิกตามลิงก์นี่นะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้า ไลน์ Notify เสร็จแล้วเราต้องเข้าสู่ระบบ นะครับการเข้าสู่ระบบก็เข้าโดยอีเมล แล้วก็ password ที่เราตั้งไว้เป็นอีเมล password ของ Gmail นะครับ เสร็จแล้วลองคลิกเข้าไป เสร็จแล้วที่มุมด้านขวามือ เอ่อเลือก My Page พอเลือกเข้ามาเราก็จะเห็นโทเค็นที่เราเคยออกไว้แล้ว อันนี้ด้านบนเนี่ยจะเป็นโทเค็นที่เราเห็นที่เราเคยออกมาแล้วนะครับ ส่วนวิธีที่จะออกโทเค็นเนี่ย ให้เราเลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนเลื่อนลงเมาส์ มาด้านล่าง มันจะเยอะนิดนึงนะครับ ผมผมออกโทเค็นไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับที่เขาเขียนไว้ว่า generate token ตรงนี้เราสามารถออกโทเค็นได้เลย อันหนึ่งที่เป็น ข้อพิจารณาสำคัญอันหนึ่งสำหรับคนที่จะออกโทเค็นใน ไลน์ Token ได้เนี่ย คนผู้นั้นนะครับ หรือว่า user ผู้นั้นเนี่ยที่จะที่จะออกโทเค็นเนี่ยจะต้องอยู่ในกลุ่ม ไลน์ นั้นๆด้วย ต่อไปเราลองกด generate token นะครับ เมื่อเรากด generate token เสร็จแล้วเขาจะให้เราขึ้น ให้ใส่ตัวอักษรชื่อว่า ชื่อเวลาแจ้งเตือนเนี่ยใช้ชื่ออะไร ผมเราก็ใส่ไปเลยนะ ปกติผมจะใส่เป็นชื่อกลางเป็น เอ็น พี ดี เราก็จะพิมพ์เป็น เอ็น พี ดี ถ้าใครต้องการเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลื่อนอยู่ในบล็อกข้างล่างนี้นะครับ ใน บล็อกข้างล่างนี้ก็จะมีไลน์ที่เราเป็นสมาชิกอยู่ นะครับ ทีนี้เราจะออกกลุ่มไหนเราก็ไปตรงนั้น สมมุติว่าผมจะออกโทเค็นของ เอ็ม วี ชยทลเราก็คลิกที่ เอ็ม วี ชยทลเสร็จแล้วเลื่อนมาข้างล่างนะครับ เราเลื่อนมาข้างล่าง เอ็ม วี ชยทลนะครับ แล้วก็กดปุ่ม generate token พอดีตรงนี้จอมันบังนิดนึงนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราเห็นไหมครับ เราจะได้ตัวสีแดงๆเนี่ยคือตัวโทเค็นตัวโทเค็นแล้วก็กดที่ copy การ copy นี่ก็คือเป็นการ copy ทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอามาวางเปิด Notepad ก็ได้ครับ เอามาวางไว้ก่อนพักไว้ก่อนว่าโทเค็นนี้เป็นของอะไรนะครับ เราอาจจะเขียนโน้ตไว้นิดนึงก็ได้นะครับ ว่าโทเค็นนี้เป็นของ เอ็ม วี เอ็ม วี เอ็น พี ดี นะครับ เสร็จแล้วเราทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เริ่มต้นจากการเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ พิมพ์ ยู อาร์ แอล ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น พี ดี เวิร์ก ดอท เน็ต แล้วก็ด้านล่างนะครับ เข้ามาที่ NPD Smart Alert ทำการล็อกอิน นะครับเเราสังเกตดูนะครับ เดิมทีเขาก็มีกลุ่มไลน์อยู่แล้วกลุ่มไลน์ที่เราจะใช้แจ้งเตือนนะครับ ก็มีกลุ่ม ที่เป็นหน่วยงานของกรมช่างก็จะเป็นด้านบนนี้ก็จะเป็นนคตชยทั้งหมดก็มีประมาณ สิบสอง กลุ่มด้วยกัน แล้วก็กลุ่มบริหารงานกลุ่ม งานตามนโยบายกลุ่มประชาสัมพันธ์ ก็ที่ยังขาดก็ยังขาดกลุ่ม เอ็ม วี ที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับต่อไปนี้เราก็จะทำการเพิ่มกลุ่ม เอ็ม วี เข้าไปในนั้น เริ่มต้นจากการกลุ่มที่ สร้างกลุ่มด้วยการคลิกที่ปุ่ม Add Group นะครับ เสร็จแล้ว เราจะเห็นว่าเขาจะมีช่อง ช่องให้กรอกนะครับ เราเลื่อนลงมาสุดท้ายเลยนะครับ เพราะผมต้องการที่จะเอา ไอตัวกลุ่ม เอ็ม วี ชยนี่มาไว้ล่างสุดเลยนะครับ อันนี้เป็นชื่อกลุ่ม เราก็กลับไปดูข้อมูลที่เรา Copy ไว้เมื่อครั้งที่เราไปสร้างโทเค็นนะครับ เราก็ Copy มาเลยครับ สร้างชื่อกลุ่มก็ให้ให้ตรงกับโทเค็นให้ตรงกับกลุ่มชื่อกลุ่มไลน์เสร็จแล้วก็ Copy โทเค็นใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม Submit นะครับ ก็กลับหน้าหลัก พอเรากลับมาที่หน้าหลัก เราจะสังเกตว่าจะปรากฏกลุ่ม ไลน์กลุ่ม เอ็ม วี ชยตลเพิ่มขึ้น ตรงนี้ถ้าเกิดหาก เราสร้าง การแจ้งเตือนแล้วเราคลิกที่ เอ็ม วี ชยตลข้อมูลการแจ้งเตือนมันก็จะออกไปยังกลุ่ม ไลน์ เอ็ม วี ชยตลครับ